มี Accord G แปด มาฝากหนึ่งคันนะครับ Honda Accord G แปด ปี สองพันสิบ ตัวท็อปนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำสีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ภายในงามภายนอกงามใครชอบ G แปด มาแล้วครับ คันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ เครื่อง สองพันสี่ อี แอล Navigator นะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหารุ่นนี้นะครับ ชมเช็คทดลองขับได้เลยครับ มินบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ภายในสวยมากๆนะครับ ได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า มีแอร์หลังแล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ รถสวยๆนะครับ ภายในดำดุแบบนี้นะครับ ใครชอบนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะหนังสวยๆ ระบบภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้ามี Navigator นะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ตกแต่งลายไม้ภายในสภาพดีมากๆนะครับ ปี สองพันสิบ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ คันนี้เราเช็คเก็บงานคัดสวยมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบ Accord นะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ บริการจัดส่งทั่วไทย ภายในสวยมากๆ กว้างขวางนั่งสบายดูดีมีระดับจัดไปครับ นี่เลยครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ จัดไปครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับ เหมาะสำหรับใครก็ตามครับที่ชอบ Accord จัดไปครับ สายพระสายครูสายข้าราชการผู้ใหญ่กำนันจัดไปเลยครับ นี่เลยครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ อะไรเยอะอยู่แล้วครับสำหรับ Accord นะครับ เป็นรถเจ้าตลาดนะครับ สนใจชมเช็คทดลองขับมินบุรี ไม่สะดวกเดินทาง มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ใครที่ติดตามช่องอยู่นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ผมคัดรถสวย เช็คสวยๆมาฝากนะครับ แม็กก็งามๆนะครับ จัดทรงมาเต็มๆนะครับ นี่เลยครับ เต็มซุ้มเลยนะครับสำหรับแม็กรุ่นนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่แต่งซิ่งอะไรทั้งนั้นครับ รถสภาพสวยเดิมครับ เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ ช่วงล่างดีไม่มีดังแน่นอนขับไกลสบายครับ รุ่นนี้ไม่เคยติดแก๊สสีสวยเต็มแม็กใหม่ยางเต็มครับ ใช้งานได้ยาว ลองชมเช็คดูรถทดลองขับไมล์ สองแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้นะครับ ไม่มีกอไม่มีหมกมาแบบไหนแจ้งแบบนั้นนะครับ สนใจมาชมมาเช็คทดลองขับนะครับ รถสวยๆสภาพดีๆ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหานะครับ สวยมากนะครับ ใครชอบ Accord ใครหา Accord นานๆจะได้สวยๆแบบนี้มานะครับ ก็ลองชมดูได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย รถสวยสภาพดีมากๆ ใครถูกใจ ใครเข้าใจ สนใจอยากได้เอาไปใช้งาน ก็มาดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ ฝากไว้ให้พิจารณากับ Honda Accord G แปด ตัวท็อปปี สองพันสิบ คันนี้เครื่อง สองพันสี่ อี แอล นะครับ เครื่อง สองพันสี่ อี แอล ได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ มีแอร์หลัง มีม่านหลังไฟฟ้า มี Navigator จากโรงงานนะครับ สนใจโทรเจรจานะครับ โทรตอนไหนก็ได้นะครับ ตื่นมาดูตอนไหนก็โทรได้เลยครับ ถ้าท่านชอบจริงนะครับ รับรองว่าจอดไม่นานแน่นอนนะครับ สวยสภาพนี้ฝากให้กับสมาชิกที่ชอบเลยนะครับ โทรเจรจาโทรสอบถามมาเช็คมาชมทดลองขับ บันไกลบันไกลไม่สะดวกจับจองกันได้เลยครับ รับรองได้รถทุกคน สวยมากๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกการไลค์และการแชร์นะครับ